สวัสดีครับชาวราศีพิจิกยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya วันจะดูดวงให้กับผู้เกิดในลัคนาราศีพิจิกหรือชาวราศีพิจิกสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของ 1-15 มิถุนายน 2567 นี้เป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของโหราศาสตร์ไทยกับการโคจรของดวงดาวและการวิเคราะห์ดวงดาวนะครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user Boopaya 59 เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับแล้วก็ในช่วงของเดือนนี้จะมีดาวยกย้ายทั้ง3ดวงนะครับมีดาวอังคารดาวพุธแล้วก็ดาวศุกร์สามารถดูตามแผนผังที่อธิบายตรงนี้ได้เลยนะครับ ทีนี้เรามาดูอิทธิพลของชาวพิจิกลัคนาพิจิกมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้นะครับมีดาวประจำตัวของคุณคือดาวอังคารเลข3ได้โคจรไปอยู่ในภพเรือนปุตตะนะครับในช่วง2วันแรกก็คือวันที่1ถึงวันที่2มิถุนายนหลังจากนั้นเนี่ยดาวอังคารคือดาวประจำตัวจะย้ายไปที่ภพเรือนอลิแต่เป็นตำแหน่งเกษตรบดีนะครับก็จะเกิดความเปลี่ยนแปลงนะแต่มันก็จะมีแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นถามว่ามันจะดีขึ้นยังไงในเมื่อดาวประจำตัวจะไปตกในเรือนอลิเนาะคือดาวอลิเนี่ยเป็นตำแหน่งเกษตรบดีแปลว่าไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกคุณจะสามารถต้านรับกับในเรื่องของปัญหาหรืออุปสรรคหรือสิ่งที่เข้ามาทำให้ตัวคุณนะครับสามารถที่จะแก้ไขปัญหาหรือเปลี่ยนผ่านไปแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นในช่วงแรกดาวอังคารกุมกับราหูเนี่ยเป็นดาวที่อยู่ในช่วงของการที่เราอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของภาวะอารมณ์ความรู้สึกบ้างเพราะว่าอังคารราหูเนี่ยเป็นดาวคู่ธาตุลมก็จริงแต่เป็นดาวบาปพระเคราะห์ทั้งคู่การที่ดาวบาปพระเคราะห์อยู่ในช่องเดียวกันถึงแม้จะเป็นคู่มิตรคู่สมพลคู่ธาตุแต่มันก็ยังมีคู่ความขัดแย้งอยู่ในตัวอยู่ในตนบ้างนิดนึงนะครับมันก็อาจจะทำให้ชาวพิจิกนั้นต้องระมัดระวังเล็กน้อยในเรื่องของภาวะอารมณ์บางครั้งเนี่ยชาวพิจิกลัคนาพิจิกคุณอาจจะไม่ได้เป็นคนที่เอาแต่ใจเนาะแต่ว่าในช่วงนี้มันอาจจะทำให้เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราค่อนข้างดูแบบเอาแต่ใจมากขึ้นหรือว่าใช้ความคิดหรือว่าใช้ในเรื่องของบางสิ่งบางอย่างเนี่ยใช้อารมณ์กับการตัดสินใจจนเกินไปเร่งแล้วก็รีบหลายๆอย่างนะครับการที่ดาวอังคารราหูเนี่ยคู่ธาตุลมลมก็อยู่เราก็รู้อยู่แล้วว่า คำว่าลมเนี่ยมันแปลว่าไม่หยุดนิ่งถูกไหมครับแล้วมันก็เป็นลมที่เหมือนกับลมกรดลมพายุแบบพัดกระหน่ำอ่ะแล้วไปอยู่ในเรือนปุตตะปุตตะในทางโหราศาสตร์เนี่ยเรียกว่าสภาวะอารมณ์นะครับมันไปอยู่ในเรือนอารมณ์ไปเบียนบ่อนอยู่ในเรือนอารมณ์ความรู้สึกของเราดังนั้นชาวพิจิกจะใช้อารมณ์ค่อนข้างเยอะในช่วงประมาณปลายเดือน พฤษภาต่อถึง2มิถุนายนนะครับก็อดทนแล้วก็ ปล่อยวางอย่า จริงจังอย่าซีเรียสอย่าแบบใช้อารมณ์จนเกินไปนะครับให้เรามีเหตุมีผลเยอะๆนิดนึงแล้วก็พยายามควบคุมภาวะอารมณ์ความรู้สึกของเราให้มากหน่อยนะครับแล้วระมัดระวังในเรื่องของการเจ็บนะครับบาดเจ็บในเรื่องของ เกี่ยวกับเท้าเกี่ยวกับ บางทีเราจะรีบเร่งเกินไปบางคนก็อาจจะพลัดตกหกล้มหรือมีการบาดเจ็บที่เท้าเตะโต๊ะชนเตียงนะครับชนประตูแบบนั้นได้นะครับอันนี้ชาวพิจิกต้องระมัดระวังเนาะแต่ว่าในช่วงวันที่2มิถุนาเนี่ยดาวประจำตัวของคุณจะเลื่อนมาเป็นตำแหน่งเกษตรบดีอยู่ในเรือนตำแหน่งอลิด้วยนะก็จะทำให้ชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกนั้นมีโอกาสในการเปลี่ยนแปลงนะครับที่เหมือนกับแก้ไขปัญหาสิ่งต่างๆได้ดีขึ้นอะไรที่มันเป็นภาวะอารมณ์ความรู้สึกของคุณนะมันก็น่าจะทำให้เราสามารถที่จะยังพอเปลี่ยนผ่านไปแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นแก้ไขสถานการณ์ปัญหาต่างๆได้โอเคขึ้นประคับประคองได้ดีขึ้นนะครับก็ถือว่าอารมณ์ของคุณเริ่มจะ drop ลงบ้างแต่ก็ยังมีโทสะอยู่บ้างก็ต้องค่อยๆปรับค่อยๆดูกันไปนิดนึงเนาะ ทีนี้เราไปต่อกันในเรื่องของภาวะการเงินกันบ้าง การเงินของชาวพิจิกลัคนาพิจิกคือราศีธนูของด้วยดาวพฤหัสบดีเลข5ได้โคจรออกจากเรือนอลิไปสู่เรือนปัตตนิแล้วปัตตนิคือเรือนที่7คือเล็งลัคนาแล้วดาวเนี่ยชุมนุมกันอยู่ในเรือน ปัตตนิเนี่ยทั้งหมด4ดวงนะครับดังนั้นเนี่ยชาวพิจิกอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงกับในเรื่องของการคิดการทำการตัดสินใจอะไรควรจะต้องพยายามปรึกษาหรือว่าดูสถานการณ์นะครับโดยเฉพาะใครที่มี partner มีหุ้นส่วนบางทีเราอาจจะมีโปรเจกต์เยอะมีการทำงานอะไรหลายๆอย่างเนาะมันอาจจะมีโอกาสของความสำเร็จเข้ามานะครับเพราะดาวศุกร์เนี่ยคือดาวปัตตนิเนี่ยเล็งลัคนาด้วยก็อาจจะทำให้ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนั้นเกิดในลักษณะของการที่มี การได้รับผลประโยชน์นะครับสิ่งต่างๆที่ดีแต่มันก็อาจจะยังไม่มั่นคงไม่ถาวรเพราะว่าอะไรครับถึงแม้ดาวศุกร์จะเป็นเกษตรบดีก็เถอะแต่มีดาวมฤตยูร่วมดาวมฤตยูเนี่ยไม่สนหน้าอินหน้าพรหมนะครับมันเป็นดาวแห่งการทำลายล้างดังนั้นเนี่ยดาวมฤตยูคือดาวพลิกผันด้วยเวลาโคจรไปร่วมกับดาวที่เป็นเกษตรบดีก็เถอะนะครับมันแปลว่าถ้าเรายังยึดติดอยู่วิธีเดิมๆอะไรเดิมๆมันอาจจะต้องมีการโละแล้วก็เปลี่ยนแปลงนะครับภายใน1ปีนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นทำให้ชาวพิจิกลัคนาพิจิกอาจจะต้องมีการปรับและการดูกลยุทธ์นิดหนึ่งเนาะแต่ถามว่าการเงินยังถือว่าดีไหมยังพอไปในทิศทางที่ดีได้ยังมีความมั่นคงยังหมุนเงินได้โอเคอยู่แต่ต้องควบคุมในเรื่องของภาวะรายจ่ายนิดนึงเพราะดาวมฤตยูเนี่ยเขากินเรียบนะครับนะมันอาจจะทำให้เราอาจจะดูมี รายจ่ายจุกจิกกวนใจมากมายนิดนึงให้เราต้องจัดการต้องแก้ไขแต่รายได้ของคุณยังเด่นแล้วก็ปังมากๆเลยเพราะชาวพิจิกอาจจะมีหนทางของการหาเงินหลายช่องทางหรือว่าอาจจะยังมีรายได้ที่มีความมั่นคงอยู่ก็คือดาวศุกร์เป็นตำแหน่งเกษตรบดีแต่ต้องรู้จักปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ไปตามวิธีนะครับถึงจะทำให้คุณนั้นอยู่รอดปลอดภัยได้นะครับประมาณนี้เนาะก็โอเคยังถือว่าการเงินยังถือว่าอู้ฟู่ยังหมุนเงินได้ค่อนข้างโอเคแต่ระมัดระวังเรื่องรายจ่ายสักนิดหนึ่งนั่นเองนะครับ ทีนี้เราไปต่อกันในเรื่องของ การงานนะครับด้วยผลการงานสำหรับชาวพิจิกลัคนาพิจิกคือราศีสิงห์ครองด้วยดาวอาทิตย์เลขหนึ่งได้โคจรไปอยู่ในภพเรือนมรณะแต่เป็นตำแหน่งราชาโชคด้วย แสดงว่าชาวพิจิกลัคนาพิจิกยังได้รับผลลัพธ์ที่ดีถามว่าดีตรงไหนในเมื่อดาวการงานตกในเรือนมรณะมรณะแปลว่าการเปลี่ยนแปลงแปลว่าการเดินทางไกลแต่สิ่งที่ดีเพราะดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวการงานตกในภพเรือนมรณะเป็นตำแหน่งราชาโชคจึงทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะได้รับโอกาสดีๆกับการที่เราจะได้โยกย้ายปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงหน้าที่ของตัวเองไปอยู่ในถิ่น ต่างถิ่นต่างจังหวัดต่างประเทศหรือบางคนอาจจะไปทำงานต่างประเทศเลยนะครับแล้วก็มีหนทางมีลู่ทางเพราะอะไรเพราะดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นราชาโชคแปลว่ามีคนช่วยเหลืออยู่นะครับเราอาจจะดูเหมือนกับมีเป็นภูมิฐานที่ดีมีแบบเหมือนทำแล้ว สามารถที่จะถูกตาต้องใจคนอื่นที่ทำให้คนอื่นอยากจะรับเรานะครับเข้าทำงานอะไรแบบนี้เนาะหรือมีการปรับการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงบางคนก็อาจจะออกจากงานแล้วไปหางานอื่นทำเช่นนะครับบางคนอาจจะทำงานแบบเป็นงานประจำมานานแล้วรู้สึกเบิร์นเอาท์หรือรู้สึกเบื่อกับงานแล้วอะไรประมาณนี้เลยอยากจะหางาน inspiration ใหม่ๆเพราะดาวอาทิตย์เนี่ยหมายถึงการแบบเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการมี inspiration หรือว่าการจุดประกายในเรื่องของความคิดอยู่แล้วไม่หยุดนิ่งอยู่แล้วเป็นการคิดริเริ่มอยู่แล้วนะไปอยู่ในเรือนมรณะคือการเปลี่ยนแปลงมันก็เลยทำให้เราอยากจะเปลี่ยนแปลงอยากจะทำอะไรใหม่ๆอยากจะมีการปรับการเดินทางนะครับใครที่อยู่ที่เดิมก็อาจจะมีการเดินทางบ่อยขึ้นนะครับไปต่างจังหวัดมากขึ้นไปต่างประเทศมากขึ้นเช่นอาจจะไปสัมมนาต่างจังหวัดไปสัมมนาต่างประเทศหรืออาจจะยกย้ายไปอยู่ในประจำการที่ต่างจังหวัดเลยอะไรแบบนี้หรือต่างประเทศไปเลยหรืออาจจะไปหางานที่ต่างประเทศได้งานดีก็ได้เพราะราชาโชคหมายถึงว่าคุณมีโชคเกี่ยวกับการเดินทางไกลหรือไปอยู่ในต่างถิ่นต่างแดนเพราะว่าอะไรครับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกเป็นคนที่เกิดอยู่ในภพมรณะของดวงโลกอยู่แล้วแปลว่ายังไงก็ได้ดีในต่างถิ่นแดนไกลหรือการปรับการเปลี่ยนแปลงย่อมดีกับชาวพิจิกแน่นอนนะครับ ทีนี้เราไปต่อกันในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์กันต่อนะครับ ความรักคือราศีพิจิกใช่ไหมครับราศีพฤษภเป็นดาวแห่งความรักก็มีดาวศุกร์เนี่ยเป็นเกษตรบดีนะครับ กลุ่ม อยู่ตรงที่นี้นะครับทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณมีการปรับการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของรูปแบบความรักแต่ก็ยังถือว่าความรักไปในทิศทางที่ดีนะครับบางคนใครที่โสดอาจจะมีคนเข้าหาตัวคุณได้นะเป็นเข้ามาแบบปุบปับฉับพลันมาแบบกระทันหันเกิดขึ้นความรักความสัมพันธ์อาจจะต้องปรับรูปแบบนิดนึงอาจจะมีความอึดอัดเล็กๆแต่ว่ามันจะปรับและเปลี่ยนแปลงไปสู่ ความรู้สึกที่อาจจะดูเหมือนกับดีขึ้นนะครับหรือว่ามีความรู้สึกที่เราอาจจะมี mindset สิ่งต่างๆที่อาจจะดูปรับและจูนกันได้ดีกว่าเดิมก็ได้เช่นกันคือบอกไว้ก่อนนะครับว่าคุณจะคิดในแบบเดิมๆไม่ได้คุณต้องรู้จักปรับวิถีความคิดสิ่งต่างๆให้มากกว่านี้แล้วคุณจะมีโอกาสของความรักความสัมพันธ์ที่ลงตัวนะครับความรักความสัมพันธ์จะมีโอกาสของการปรับการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นแต่ตัวคุณเองต้องรู้จักที่จะต้องเรียนรู้และพัฒนาและก็อย่าคาดหวังจนเกินไปนะในช่วงประมาณวันที่14มิถุนาก็คือประมาณกลางเดือนมิถุนาไปแล้วเนี่ยดาวศุกร์เนี่ยจะย้ายเข้าไปสู่ในเรือนมรณะนะครับ ดาวศุกร์เนี่ย คือดาวคู่ไปตกในเรือนมรณะแปลว่าชาวพิจิกอาจจะมีการ ต้องอยู่ห่างกันในช่วงขณะหนึ่งนะครับยังดีที่ดาวศุกร์เดินแค่รายเดือนอยู่ในเรือนมรณะนะครับไม่ได้นานเนาะเดี๋ยวดาวศุกร์ก็จะข้ามไปที่ราศีภพเรือนสุภะเป็นตำแหน่ง ราชาโชคยิ่งดีกว่าเดิมแต่ว่าช่วง ในช่วงประมาณครึ่งเดือนมิถุนาไปจนถึงครึ่งเดือน มิถุนากรกฎานะครับในช่วงครึ่งเดือนมิถุนาถึงครึ่งเดือนกรกฎาอาจจะต้องระมัดระวังเล็กน้อยในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะต้องอยู่ห่างไกลกันบ้างมีในเรื่องของการที่อาจจะต้องดู มีระยะห่างกันนิดนึงอยากยึดติดอยากคาดหวังจนเกินไปดูสถานการณ์ให้มากกว่านี้ศึกษาเข้าใจเรียนรู้กันความรักความสัมพันธ์ไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องเลิกกันการที่เราคู่ตกเรือนมรณะแปลว่าเราต้องมีระยะห่างนะครับแต่ถามว่าเลิกได้ไหมอาจจะเลิกได้ในสำหรับบางคนแต่ว่ายังถือว่า ผมให้น้ำหนักแค่ประมาณสัก 10-20% เท่านั้นอีก 80% อาจจะยังไม่เลิกนะครับอาจจะแค่แบบเงียบๆห่างๆหรือว่าอาจจะดูมีทัศนคติที่ยังคงต้องปรับต้องเรียนรู้กันให้มากกว่านี้แล้วจะทำให้ความรักของคุณนั้นไปในทิศทางที่ดีแล้วก็ประสบความสำเร็จมากขึ้นด้วยนะครับยังรอคอยได้อีกสักพักหนึ่งเนาะก็ใจเย็นๆแล้วก็พยายามค่อยๆพูดค่อยๆจาอย่าเพิ่งคาดหวังกับความสัมพันธ์แค่1เดือนไม่นานนะครับเนาะประมาณนี้สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ